แล้วยังไง80 บาทสุดท้ายนะครับผมคนดู วัดเลือดวัดหนองกันไปเลยคนดู60 บาทสุดท้ายยังไงเนี่ยครับมาขอสักทีมา โบะ16 บาทนี่นะโว้ยเอาดีคนดู480มาเวอร์จัดคนดูช็อตนี้เอาดี โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมคนดู เอาตึงเอาสวยเลยหรือไงคนดูจังหวะนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน เอาตึงเอาสวยเลยง่ายคนดูแค่นั้นแหละนะฮะท่านผู้ชม680 บาทนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Wild Coaster เช่นเคยนะครับผมในทุน200นะวันนี้ก็ มาดูนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปลุยกันเลยละกันคนดู let's go ครับผม ยาวๆชิวๆกันไปนะครับผมเบ็ด10 บาทนะครับผมทุน200อ่ะมา Wild Coaster วันนี้ Wild Coaster วันนี้ยังไงเพื่อน แล้วยังไง80 บาทสุดท้ายนะครับผมคนดู วัดเลือดวัดหนองกันไปเลยคนดู60 บาทสุดท้ายยังไงเนี่ยครับมาขอสักทีมา โบะ16 บาทนี่นะโว้ยเอาดีคนดู480มาเวอร์จัดคนดูช็อตนี้เอาดี โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมคนดู เอาตึงเอาสวยเลยหรือไงคนดูจังหวะนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน เอาตึงเอาสวยเลยง่ายคนดูแค่นั้นแหละนะฮะท่านผู้ชม680 บาทนะครับผม โบ๊ะไปอีกรอบนะครับ88 บาทคนดูไหลบีครับคนดู สวยๆเลยนะฮะคนดู บึมบัมซัมเบ้นะครับผมเต็มกราฟไปดีครับผมมาดู676 บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ บึ้มสวย120ครับ บึ้มสวย480ครับคนดู มาดิมา บึ้มสวย500 บาท บึ้มสวย225สวยๆเลยนะครับผมดู748 บาทนะครับผมรอบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมเต็มไปดีนะฮะคนดู2,700ไปแล้วนะครับผม ซื้อฟรีเกมสักไม้ไป750เอาแบบว่าจบๆไปเลยนะ มานะครับผมฟรีเกม <laughs> จะจบเร็วหรือเปล่า สวยช็อตนี้26 บาทครับ คูณ3แล้วนะ คูณยังน้อยอยู่คนดู สวยเอมาเรียงสวยๆครับคนดู บึ้มโอ้โห สวยไปอีกนะครับผมช็อตนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ231 บาทนะครับผมรางวัลก็โตนะครับผม เหลือ5ฟรี5ฟรีนี้ยังไง5ฟรีนี้ยังไง เน้นๆไปครับคูณ8คูณ9ครับ ฟรีเกมซื้อไป750ตอนนี้ได้338โอ้โหถือว่าได้น้อยมากนะ ก็โอเคนะครับผม10 free spin ได้มา388 บาทก็ถือว่าขาดทุนนะที่เราซื้อไป750 บาทนะครับผมก็แต่ไม่เป็นไรนะครับผมทุนเรา200ได้มา 2,100 บาทนะครับผมวันนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.